เริ่ม
อ่า ถ่ายซิวันนี้มาที่ไหน มาหลายรอบแล้ววันนี้ตั้งใจจะมาเก็บภาพไปให้ชมกัน กังหันลมลำตะคองนะครับ ผลิตกระแสไฟฟ้านะ เชิญชมได้เลย นะ นี่คืออ่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำที่เอาไว้ทำกระแสไฟฟ้า เขาใช้วิธีสูบขึ้นมาเก็บไว้นะ แล้วก็ปล่อยน้ำลงไปเพื่อสร้างกระแสไฟฟ้านะ แล้วก็จะมี กังหันลม นะลำตะคองที่เห็นจาก เห็นจากด้านล่างนะ วันนี้เราขึ้นมาดูวิวด้านบน บริเวณรอบๆนี้นับได้ประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบสองต้นนะ ถ้าจำไม่ผิด ต้นหนึ่งก็มีมูลค่าประมาณต้นละสิบล้านนะเขาก็หมุนไปเรื่อง ตามกระแสลมเพื่อสร้างกระแสไฟฟ้านะ เชิญชมได้นะ โอเค กว้างใหญ่บรรยากาศดี นะ ซ้ายมือ ซ้ายมือนี่จะเป็นสองตัวแรก นะ สองตัวแรกที่ ยี่สิบปีแล้ว ที่เคยมาครั้งแรกนะ ตอนนี้ก็มี เพิ่มหลายตัว นะนี่สองตัวนี้คือ สองตัวแรกที่ที่สร้างก่อน นะแต่บาง อันที่ไม่หมุนเขาก็ไปซ่อมกัน มาเที่ยวมาชมได้นะฮะกังหันลมลำตะคอง เห็น จากด้านล่างที่เราขับผ่านนะฮะ อีกหน่อยถ้ามีมอเตอร์เวย์ ก็จะเห็นวิวสวยขึ้น แต่วันนี้มีโอกาสก็มาเที่ยว จากสีคิ้วนะ เข้าปากช่องอยู่ทางซ้ายมือก็มาไม่ยาก หาเจอก็ได้มาเที่ยวมาชมกันนะ ร้านอาหารจักรยานให้เช่าเพียบ นะโอเค มาเที่ยวกัน ผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยกังหันลม
นี่แล้วภูเขาฟูจิมันอยู่ตรงไหน
นี่เป็นแนวเลย โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด โอเค โอ้โห เพลิน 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 ทางลงก็วิวสวยนะครับ โอ้โห เห็นไหมครับ ตอนนี้กำลังหมุน บางตัวก็ไม่หมุน ตามกระแสลม สวยมาก ฟรีค่าใช้จ่าย มาเที่ยวมาพักผ่อน ไม่ต้องไปไกล ถ้าคนอยู่แถวนี้นะฮะ ถ้าคนที่อยู่ที่อื่นก็จะไกล โอ้โห ตอนนี้มันกำลังเป็นทางลง กังหันลมกำลังหายไปในใต้วิวนะฮะ เห็นไหมฮะ มันกำลังหายไปใต้วิว เพราะว่ามันเป็นทางลงเขา เดี๋ยวเราจะผ่านศูนย์การเรียนรู้นะ แต่วันนี้เราไม่ได้เข้านะ อยากให้ทุกคนมาเข้าชมกันดูนะโอเค ตัด
เริ่ม
ทางลงวิวสวยๆ เดี๋ยวเราจะผ่านศูนย์การเรียนรู้นะ ถ้ามีโอกาสต้องเข้าไปชมกันเอง อันนี้น่าสนใจมีรายละเอียดในเรื่องของการสร้างกระแสไฟฟ้าแล้วก็ความรู้อื่นๆนะ ยังไม่ได้แวะเข้าไปสักครั้งหนึ่งเลย วันนี้ก็มาเก็บภาพนะ เป็นตัวประกอบไปก่อนแล้วกัน มีเจ้าหน้าที่พาชมนะ ยังให้ยังมันจะอยู่เดินต่อไป ทางลงก็สวยไปอีกแบบนึงนะ ทางขึ้นก็สวยไปอีกแบบ ฟ้าใสมากวันนี้ โอเคไหมยาวไปเลย วิวสวยก็ขับเพลินๆ มลพิษน้อยนะฮะ นะฮะด้านหน้าจะเป็นศูนย์การเรียนรู้ แต่วันนี้เราจะไม่ได้เข้าไปนะฮะ เข้ามาชมได้หาความรู้ได้ โอเค จุดนี้เป็นจุดสูงสุดของเขื่อนลำตะคอง ของมอเตอร์เวย์นะฮะจุดสูงสุดเป็นเนินสูงสุด อ่างเก็บน้ำก็เริ่มพอมีน้ำนะ มีน้ำสะสมแต่ก็ยังไม่ไม่เยอะมาก นะฮะ นี่ก็สวยนะ เห็น ทาง Motorway กว้างๆเลย